สวัสดีครับวันนี้POSHTOOLก็มาอยู่ที่เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีครับผม ตัวนี้จะเป็นลิฟต์5 ตันคานล่างครับ ไฟบ้านครับไฟ220ครับผม เราก็ test รถให้ลูกค้าดูครับ สนใจเครื่องมือช่างสอบถามPOSHTOOL THAILANDได้ครับผม ส่งและติดตั้งทั่วประเทศไทยครับ บรรยากาศดูลูกค้าครับเปิดใหม่นะครับเปิดใหม่ครับ ครับ ติดถนนดำนะครับผม ช่างเราก็เทสรถให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น5 ตันครับผม มอเตอร์3แรงครับไฟ220ครับ เราต้องนั่งล็อกทุกครั้งนะครับก่อนเข้าทำงานครับผม
เดี๋ยวผมจะบอก
โอเคครับลูกค้า ช่างเราก็นั่งล็อก เข้าทำงานใต้ท้องรถได้ครับผม ดูแขนครับดูแขน สลิง balance ซ้ายขวาครับสลิงมี2เส้นครับ อกใหญ่นะครับ แขนหนาครับผม มอเตอร์3แรงครับมอเตอร์ สนใจมา สั่งซื้อPOSHTOOL THAILANDได้ครับ
ก็ปีช่างมาอยากทำเองหน่อย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม